สวัสดีครับ วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ ดนตรีเพลงและก็ การละเล่นพื้นบ้าน4ภาคของไทย วันนี้ขอบคุณสื่อการเรียนรู้ จาก เอ็มพันนะครับ หน่วยที่1นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านหมายถึง แบบอย่างนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านซึ่งประกอบด้วย วัตถุ อุปกรณ์นะครับ วิธีการแบบอย่าง การกระทำความคิดความเชื่อและค่านิยมที่ชาวบ้านยึดถือและร่วม ใช้นะครับ สืบต่อกันมานะครับ ความรู้เรื่องวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับภาคกลาง นะครับ ภาคกลางเป็นภาคที่มีการผสมผสานทางวัฒนธรรมมากที่สุด เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิภาค หรือภูมิศาสตร์นะครับ และการปกครองเอื้ออำนวยให้เป็นศูนย์กลางทางศิลปะวิทยาการนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ อาจแยกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้คือ 1 นะครับ กลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสัก 2. กลุ่มสาขาแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อไป เป็นภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือจะได้รับอิทธิพลนะครับ ทางวัฒนธรรมพื้นบ้าน บางอย่างจากประเทศใกล้เคียงนะครับ แต่ก็ได้พัฒนารูปแบบ หน้าที่และประโยชน์ใช้สอย เป็นแบบฉบับของตนเอง แล้วเป็นส่วนใหญ่ที่สำคัญของลักษณะเฉพาะตัวทางศิลปวัฒนธรรมเช่น ภาษาพูดภาษาเขียนขนบธรรมเนียมประเพณีการกินอยู่ศิลปะและอื่นๆนะครับ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีร่องรอยของมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจยิ่งวัฒนธรรมของแผ่นดิน ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแม่น้ำโขงคล้ายกันนะครับ ภาคตะวันออก ภูมิภาคนี้เป็นภาคเล็กๆโดยเฉพาะในเขตจังหวัดตราดนะครับจันทบุรีปราจีนบุรี เนื่องจากเขตชายแดนเขตแดนนะครับอยู่ติดกับเขมรนะครับ และอยู่ใกล้กับทะเล ลักษณะภูมิอากาศบางส่วนคล้ายกับภาคใต้ ชีวิต ความเป็นอยู่อาชีพและสังคมวัฒนธรรมจึงแปลกออกไป โดยมีเมืองจันทบุรีเป็นศูนย์กลางความเจริญทางวัฒนธรรมครับ ภาคใต้นะครับภาคใต้เป็นเสมือนประตูบ้านที่เป็นทางผ่านเข้าออกนะครับวัฒนธรรมพื้นบ้านจึงได้รับการถ่ายทอดจากหลายทาง และซับซ้อนกัน หลายยุคหลายสมัยนะครับ ภาคตะวันตก ภาคตะวันตกติดกับภาคกลางและภาคใต้จึงส่งผลให้อิทธิพลทางวัฒนธรรม ซึ่งกันและกันนะครับ ภาคตะวันตกยังได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากชาวกะเหรี่ยงและมอญอีกด้วยนะครับ เครื่องดนตรีพื้นบ้านใน วัฒนธรรม4ภาคของไทยนะครับ ภาคเหนือมีเครื่องดนตรี กว่า10ชนิด ภาคอีสานมีเครื่องดนตรี10กว่าชนิด ภาคใต้มีเครื่องดนตรีน้อยส่วนใหญ่เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงใน โรงมโนรานะครับหนังตะลุงแล้วก็วง กะเลอนะครับ ภาคกลางนะครับ ดนตรีและศิลปวิทยาการแสดงพื้นบ้านภาคกลางมีเอกลักษณ์เฉพาะเช่นเดียวกับภาคอื่น ดนตรีพื้นบ้านภาคกลางได้พัฒนาตัวเองไปมากจนกลายเป็นดนตรีในราชสำนัก และดนตรีบาง ฉบับนะครับเป็นแบบฉบับประจำชาติดนตรีพื้นบ้านภาคกลางมีลักษณะเฉพาะของตนไม่เกี่ยวข้องกับดนตรีแบบ ฉบับนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับดนตรีแบบฉบับนะครับ ดนตรีพื้นบ้าน4ภาคของไทย ภาคเหนือนะครับ เพลง พื้นบ้าน4ภาคของไทยนะครับ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะครับเพลงพื้นบ้านภาคเหนือมีลักษณะ บางอย่างคล้ายคลึงกับ เพลงของหมอลำทางภาคอีสาน การร้องเพลงพื้นบ้านทางภาคเหนือมีเครื่องดนตรีประกอบด้วย นะครับ ปี่ซึง สล้อนะครับ คำว่าเพลง ที่ใช้กันอยู่ในภาคกลางทางภาคเหนือมีศัพท์ท้องถิ่น เรียกว่าซอ คำหนึ่งที่มีความหมายคล้ายซอนะครับ ซึ่งมีลักษณะเด่นในตัวเองนะครับคือ คำว่าจ้อยนะครับ เพลงพื้นบ้านภาคกลางนะครับ ภาคกลางมีเพลงพื้นบ้านมากถึง40กว่าชนิดนะครับหรือ40กว่าทำนอง เรียกได้ว่ามีความหลากหลายกว่าภาคใดๆเพลงพื้นบ้าน พื้นเมืองที่สร้างขึ้นนี้นะครับบ้างก็ใช้ฉัตรทลักษณ์หรือรูปแบบกลอนเหมือนกันนะครับ บ้างก็ มีฉันทลักษณ์ นะครับคล้ายคลึงกันบ้างก็มีฉันทลักษณ์เฉพาะตัวไม่คล้ายกันหรือไม่ คล้ายใคร นะครับเพลงพื้นบ้านภาคกลางมีโอกาสในการเล่น แตกต่างกันไปนะครับ แบ่งได้เป็น4ประเภทคือเพลงที่นิยมเล่น ในหน้าน้ำเพลงที่นิยมเล่นในหน้าเกี่ยวข้าวนวดข้าว เพลงที่นิยมเล่นในหน้าสงกรานต์แล้วก็เพลงที่ร้องเล่นได้ทั่วไปไม่จำกัดเทศกาลนะครับ เพลงพื้นบ้านภาคอีสานนะครับเพลงพื้นบ้านภาคอีสานในภาคอีสานตามกลุ่มวัฒนธรรม3กลุ่มใหญ่ นะครับคือเพลงในกลุ่มวัฒนธรรมหมอลำ กลุ่มวัฒนธรรมเพลงโคราชและกลุ่มวัฒนธรรมเจรียงกันตรึม ลักษณะเด่นโดยรวมของเพลงพื้นบ้านในภาคอีสานคือ การขับร้อง ที่ใช้ดนตรีบรรเลงประกอบ เพลงพื้นบ้านของอีสานได้แก่ ลำ เซิงเพลงโคราชเจรียงต่างๆเพลงเด็กนะครับ เพลงพื้นบ้านภาคใต้นะครับเพลงพื้นบ้านภาคใต้เกิดขึ้น ในแต่ละกลุ่มชน แต่ละท้องถิ่น และแพร่กระจายไปตามสังคมที่มีวัฒนธรรมเดียวกัน มีการปรับปรุงพัฒนาไปตามที่คนในแต่ละท้องถิ่นเห็นว่าดีงาม การที่ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้มีการติดต่อกับชาวต่างชาติ ทั้งชาวจีนอินเดียเปอร์เซียยุโรปและอื่นๆจึงส่งผลให้ เพลงพื้นบ้านภาคใต้มีลักษณะที่สะท้อนความแตกต่างของสังคม วัฒนธรรมความเชื่อศาสนา และชาติพันธุ์ด้วย เพลงพื้นบ้านภาคใต้มีประมาณ9ชนิดนะครับมีทั้งร้องเดี่ยวและร้องเป็นคณะ โดยแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่คือ 1. เพลงเฉพาะโอกาสกับเพลงไม่จำกัดโอกาส